วันนี้เราจะมาทำขนมหวานนะคะ เราใช้เม็ดแมงลักนะคะ เนี่ยเม็ดแมงลัก แค่นี้แล้วเราก็ไปใส่น้ำแช่ พอมันพองแล้วก็ล้างออกสักน้ำหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำน้ำเชื่อมเตรียมไว้ พอดีวันนี้มีลำไยเราก็ใส่ลำไยไปนะคะ น้ำเชื่อมเราก็จะใส่ทั้งน้ำตาล อ้อย แล้วก็น้ำตาลโตนดมันจะหอมค่ะ ตอนนี้ วันนี้เรามีมะม่วงนะคะ มะม่วงเราก็มาตัดแล้วเฉือนส่วนบนออกค่ะ แล้วเราก็ทำพิมพ์ไว้นะคะ เนี่ยทำพิมพ์กด เห็นไหมคะ ทำพิมพ์กด ก็จะเป็นรูปตัวสัตว์อะไรก็ได้นะคะ ทำพิมพ์กดไว้ แล้วตอนนี้ เราก็ปั่นน้ำใบเตยนะคะ อันนี้คือใบเตยค่ะ ปั่น ไว้เอาไว้เติม มันจะได้มีรสหอมนะคะ เราก็จะมี น้ำดอกอัญชันค่ะ เราก็ปั่นไว้นะคะ มันก็จะเป็นสีม่วง ตอนนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำแข็งใส่ถ้วยนะคะ ก็ตักเม็ดแมงลักที่แช่ไว้นะคะ ใส่ ก็แล้วแต่ชอบมากน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อม ตอนนี้เราจะเอาสีอะไรคะ เราจะเอาสีเขียว ก็เอาน้ำใบเตยหยอดค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้ เราก็ใส่พิมพ์ที่ เราตัดมะม่วงไว้นะคะ เป็นรูปจิงโจ้ จิงโจ้กัน นะคะ อันนี้ก็จะได้ของหวานถ้วยหนึ่งแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ ถ้วยนี้ เราก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็ใส่น้ำเชื่อม ที่เราเตรียมไว้ แต่อันนี้ เราใส่น้ำดอกอัญชันนะคะ มันก็จะเป็นสีม่วง เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นสีม่วง ค่ะ แล้วเราก็ใส่ อันนี้เรา นะคะ เราใช้มะเขือเทศช่วย ถ้าเผื่อคนกินมะเขือเทศดิบนะคะ แค่นี้มันก็ไม่ยากนะคะสำหรับหน้าร้อน อันนี้ก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็น้ำแข็งก้อน ถ้าเผื่อเรามีกุหลาบที่ต้นเราก็ใช้ได้นะคะ อันนี้กุหลาบที่ต้นเราไม่ได้ฉีดยาใช้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ